โอเคค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูโบ๊ทก็จะมาอัดคลิปนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ทวงงานนะคะ ซึ่งจะเป็นการอธิบายงานแต่ละงานตั้งแต่เราเรียนมานะคะ ตั้งแต่เปิดเทอมมามีงานอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะจะมีอยู่ทั้งหมด 4 งานนะคะ ที่จะต้องได้คะแนน 4 งานก็คือ 20 คะแนนเต็มนะคะ งานละ 5 คะแนนเนาะทีนี้นะคะมีเด็กๆหลายคนที่ว่า จำไม่ได้ว่าครูครับงานแรกเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะมาอธิบายทีละงานว่างานนี้ทำอย่างไร แล้วครูต้องบอกก่อนนะคะว่า ครูจะส่งคะแนนภายในวันที่ 10 มกราให้นักเรียนทุกคนทำงานที่ค้างนะคะของทุกๆห้องเลยนะคะ งานที่ค้างตัวไหนเนี่ยให้ส่งมานะคะ ก่อนวันที่ 8 มกรา เพราะวันที่ 10 เนี่ยครูจะต้องรวบรวมแล้วส่งอาจารย์เขาแล้วนะคะ deadline ทุกงานวันที่ 8 มกราเนาะ อ่ะทีนี้นะคะ ช่วงหยุดปีใหม่นะคะ ก็ให้นักเรียนไปดูเนาะว่าขาดงานอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ จะเช็คคะแนนตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่าใครขาดเหลืองานอะไรบ้างนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่งานแรกเลย งานแรกมันจะเป็นเรื่อง coggle.it จำได้ไหมที่มันเป็น mind mapping ที่ครูให้ทำ mind mapping ออนไลน์นะคะ ให้เข้าหน้า Google แล้วพิมพ์ coggle.it คลิกเข้าไปนะคะ แล้วให้เราเลือกที่เว็บไซต์แรกเห็นไหม เลือกอันแรกนะคะ มันจะเป็นหน้าจอแบบนี้ ให้เป็นเว็บไซต์เป็นสีเขียวนะ หน้าจอมันจะเป็นสีเขียว แล้วตรงนี้นะคะ ให้เราเข้าล็อกอินนะคะ ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ คลิกเข้าไป with Google นะคะ ก็ทีนี้ให้นักเรียนใช้อีเมลโรงเรียน นะคะ @bun.ac.th ในการล็อกอินเข้า นะคะ เสร็จแล้วมาหน้านี้นะคะ มาหน้านี้ วิธีการทำครูก็เคยสอนไปแล้วในห้องเนาะ แล้วก็สอนออนไลน์ไปหลายครั้งแล้วนะคะ เวลาเราจะ เข้าทำงานสร้างชิ้นงานตัวนี้นะคะ ก็ให้คลิกที่ create diagram ตรงนี้ นะคะเสร็จแล้วเราก็เริ่มทำงานได้เลย เริ่มทำผลงานของเรา จำได้ไหมว่าครูให้ทำเรื่องประเภทของสัตว์ใช่ไหมคะ หรือระบบนิเวศนั่นเอง อันนี้เป็นงานที่1นะ ก็ให้นักเรียนทำเนาะ เสร็จแล้วทีนี้ก็แยกออกมาแต่ละอย่าง ทีนี้ในงานนี้นะคะ นักเรียนจะต้องแทรกรูปภาพด้วยเนาะ ให้ทำมานะคะ เป็นประเภทของสัตว์มีประเภทอะไรบ้าง เช่นสัตว์ปีก สัตว์บก สัตว์น้ำ ครึ่งบกครึ่งน้ำ เลี้ยงลูกด้วยนม นะคะ แล้วก็แยกออกมาว่าสัตว์น้ำมี ชนิดใดบ้างนะคะ เช่นนะคะ สมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้ สมมติว่านี่ทำเสร็จแล้วนะ ให้นักเรียนใส่รูปลงไปด้วยนะคะ วิธีการใส่รูปครูก็เคยสอนไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นงานแรกนะคะ ทีนี้วิธีที่เราดาวน์โหลดเพื่อที่จะส่งนะคะ มันอยู่ในเว็บเนาะ อยู่ on web เราก็จะดาวน์โหลดลงเครื่อง ก็ให้คลิกที่ตัวดาวน์โหลด with Google ตรงนี้ แล้วเลือกเป็น Image อันที่2นะคะ ก็จะได้หน้านี้มา เสร็จแล้วให้คลิกขวาบันทึกรูปภาพเป็น ทีนี้แหละจะเป็นการเซฟลงเครื่องของเรา แล้วก็เซฟว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะคะ แล้วก็เซฟกดเซฟไปเลย แต่ครูไม่กดนะ เพราะว่างานมันเยอะแล้วนะคะ อันนี้เป็นงานที่1 Coggle.it ไม่ได้ยาก ให้ทำมาทั้งหมดนะคะ ให้ครบทุกสัตว์เลย สัตว์ปีก เลื้อยคลาน สัตว์น้ำ สัตว์บก แล้วก็แยกมาว่าสัตว์บกนั้นมีชนิดอะไรบ้าง สัตว์น้ำมีชนิดอะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้งานแรกนะจบไปแล้ว ทีนี้งานที่2นะคะ เรามาดูงานที่2ก็คือ เรื่อง 5W1H หรือกิจกรรมที่2ระดมความคิดวิเคราะห์สถานการณ์ที่นักเรียนสนใจ ซึ่งงานนี้เป็นงานกลุ่มนะคะ งานกลุ่มตรงนี้เนาะ อันนี้ครูเอายกตัวอย่างของเพื่อนนะคะ ห้องอื่นมาให้ดูนะคะ ให้เขียนด้วยว่าตัวเองอยู่กลุ่มที่เท่าไหร่ หัวหน้ากลุ่มชื่ออะไร เลขที่เท่าไหร่ วงเล็บมาแบบนี้ หัวข้อที่เลือกคืองานนี้มันง่ายมากเลยค่ะนักเรียน เพราะว่ามันเลือกแค่หาแค่ประเด็นปัญหามาแล้วก็เลือกแค่นั้นเองส่งนะคะ หลายๆคนก็ยังไม่ส่งนะครูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ ให้เลือกหัวข้อประเด็นปัญหาที่เสนอคนละหนึ่งเรื่อง ปัญหาอันเนี้ยโจทย์เขาตั้งเอาไว้ว่าให้เอาปัญหาที่ อยู่ในชุมชนนะคะ สถานศึกษาใกล้บ้าน นะคะ หรือ ท้องถิ่นนะคะ ของบ้านเราเนี่ยใกล้ๆบ้านเราสถานศึกษาต่างๆอะไรเงี้ย เช่นปัญหาที่เพื่อนเลือกมานะคะ กลุ่มนึงจะมี 3-4 คนใช่ไหม ใครมี 4 คนก็ต้องมี 4 ปัญหาตรงนี้ แต่เพื่อนมี 3 คนตรงนี้เขาก็เอามาแค่ 3 ปัญหา คนแรกบอกว่าสภาพพื้นถนนในหมู่บ้านไม่ดีนะคะ คนที่2มลพิษทางอากาศในเขตอุตสาหกรรม 3 สัญญาณจราจรตามถนนในเขตหมู่บ้าน นี่ อันนี้เป็นปัญหาละ1คน มี3คนก็จะต้องมี3ปัญหา แล้วเราก็จะต้องเลือกปัญหานั้นมาแค่ปัญหาเดียวเพื่อจะใช้ในงานถัดไปคือกิจกรรมที่3ใช่ไหม ทีนี้หัวข้อประเด็นที่ในกลุ่มเลือกเนี่ยคืออะไร อย่างกลุ่มที่6นะ กลุ่มที่6เขาบอกว่าเลือกปัญหาสภาพพื้นถนนในหมู่บ้าน เสร็จ อันนี้คืองาน 5W1H ให้แค่เสนอหัวข้อเฉยๆ เสนอหัวข้อปัญหาเฉยๆ มีงานแค่นี้นะคะ 5W1H นะคะ เป็นงานที่2 แล้วทีนี้ให้นักเรียนนะคะ เซฟไฟล์แล้วก็มาส่งในห้อง Classroom ได้เลย ครูสร้างไว้ให้แล้ว สร้างห้องส่งงานไว้ให้แล้ว ไม่ได้ยากเนาะ งานที่2เป็นแบบนี้ ต่อไปงานที่3 งานที่3ตารางวิเคราะห์ทรัพยากรทางเทคโนโลยีเห็นไหมกิจกรรมที่3สร้างตารางวิเคราะห์ทรัพยากรทางเทคโนโลยีคือ ให้เอาปัญหาของนักเรียนที่แต่ละกลุ่มเลือกมาแล้ว1เรื่อง จากกิจกรรมที่2นะอันนี้เป็นกิจกรรมที่3เนาะกิจกรรมที่2เนี่ยให้เอาปัญหามาที่เลือกมาใช่ไหมมาเพื่อทำกิจกรรมที่3ก็คือสร้างตารางวิเคราะห์ทรัพยากรทางเทคโนโลยี เลือกปัญหาอะไรก็มาวิเคราะห์แบบนี้ในการวิเคราะห์ทรัพยากรทางเทคโนโลยีจะต้องมีทั้งหมด7ด้านแต่ครูเพิ่มแนวทางการแก้ปัญหาไว้ฉะนั้นจะต้องมีทั้งหมด8ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8จำได้ไหมว่าทรัพยากรทางเทคโนโลยีเนี่ยมีอะไรบ้างมีทุกอันเลยคนข้อมูลวัสดุเครื่องมือและอุปกรณ์พลังงานทุนและเวลาแต่ว่าครูเพิ่มแนวทางการแก้ไขปัญหาตรงนี้ไว้ให้นักเรียนใส่มาด้วยตารางวิเคราะห์ทรัพยากรทางเทคโนโลยีกลุ่มนี้เขาเลือกปัญหาสุนัขจรจัดไล่กัดคนในหมู่บ้าน ที่เขาเลือกมาจากกิจกรรมที่2เพื่อมาทำตารางวิเคราะห์เขาก็ใส่ไปว่าแนวทางการจัดการของเขาเป็นอย่างไรเขาบอกจัดกิจกรรมอบรมการขึ้นทะเบียนเลี้ยงสัตว์และการดูแลเพื่อนเพื่อปกป้อง ป้องกันปัญหาสุนัขจราจรในชุมชนนะคะคนพวกนี้ก็ครูก็เคยอธิบายไปแล้วตอนที่เราเรียน งานที่3แค่นี้เองนะคะให้ทำแบบนี้สร้างตารางมาทั้งหมด8ตาราง นะคะหัวข้อมีอะไรและก็ให้ใส่รูปภาพมาด้วยเนาะ โอเคเก็ตนะอันนี้เป็นงานที่3ตอนนี้15คะแนนแล้วนะต่อไปงานล่าสุดงานสุดท้ายนะคะ จะเป็นเรื่อง งานคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคต เป็นเรื่องการคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคตเนาะอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของรายวิชา เทคโนโลยีนะคะ งานนี้อีก5คะแนนรวมเป็น20งานเก็บของวิชานี้มี20คะแนนบวกสอบเป็น30นะคะแต่ว่าทีนี้สอบเนี่ยก็คือในเรื่องของสอบไปเดี๋ยวเอาเรื่องงานก่อนทีนี้งานนี้เห็นไหมกลุ่มที่2บอกว่าการคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคตที่ครูอธิบายไปว่า ให้เอาเทคโนโลยีตั้งแต่อดีตแล้วก็ปัจจุบันมาเปรียบเทียบกันเช่นของเพื่อน เป็นเตารีดสมัยก่อนแบบอังไฟ ทุกวันนี้เป็นเตารีดไฟฟ้าดู คือโจทย์เนี่ยครูก็ให้ไปแล้วว่า ให้สร้างตารางแบบนี้โดยที่มีหัวข้อ5หัวข้อใช่ไหมอันแรกคือเทคโนโลยีอันที่2ลักษณะของเทคโนโลยีอันที่3จุดเด่น4จุดด้อยและ5สาเหตุที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอดีตนะคะเป็นเตารีดแบบอังไฟเนี่ยลักษณะเป็นยังไงเขาก็ใส่ลงไปจุดเด่นคืออะไรจุดด้อยคืออะไรแล้วสาเหตุที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี อันแรกเป็นอดีตนะคะส่วนอันที่2เป็นปัจจุบันให้ทำเปรียบเทียบกันแบบนี้นะคะยกตัวอย่างเทคโนโลยีมานะคะ เพื่อเปรียบเทียบกันทั้งอดีตกับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันก็จะเป็นเตารีดไฟฟ้า ก็บอกจุดเด่นจุดด้อยแล้วก็สาเหตุที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ทำแบบนี้เลยให้มีรูปภาพนะคะ สร้างตารางแบบเขาแบบนี้ ถ้าใครทำได้แบบนี้นะคะ เต็ม 5 คะแนนไปเลย งานทั้งหมดมี 4 งานเนาะไม่ได้ยาก ส่วนใครที่ยังไม่ได้สอบนะคะ ยังไม่ได้สอบรายจุด ครูให้ deadline วันสุดท้ายวันที่ 8 มกราเหมือนกัน คือครูจะพูดเสมอว่า deadline วันนั้นวันนี้แต่ว่านักเรียนก็ไม่ส่งหลายคนก็ไม่ได้สอบหลายคนก็ไม่ทันเข้าสอบเนาะแต่คือถ้าแบบต้องส่งคะแนนจริง ๆ แล้วคือวันที่ 10 มกราบอกให้รู้ไว้เลยนะ ให้รู้ตัวไว้เลยว่าครูจะต้องส่งคะแนนวันที่ 10 มกราแต่ deadline วิชานี้ นักเรียนจะต้องส่งของครูมาวันที่ 8 มกรา นะคะ โอเคเนาะก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ครูก็ ฝากไว้ด้วยช่วงปีใหม่ก็ขอให้ไป สังสรรค์กับครอบครัวให้มีความสุขแล้วก็อย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ โอเคเนาะใครข้องใจอะไรก็ครูอธิบายไปแล้วนะคะ ไปย้อนคลิปดู โอเคจ้า